วันนี้นะครับวันจันทร์ ที่ 30 กันยายนหวยลาวครับ นะในรอบ 2 ทุ่มครึ่ง โอเค ช่วงนี้นะครับ ฝนก็เริ่ม ห่างๆบ้างแล้วนะครับ ก็ทำให้แบบเสื้อผ้าที่เราตากก็แห้งไวขึ้นนะครับ อาทิตย์ก่อนนี่ฝนตกบ่อยนะครับเสื้อผ้าก็จะชื้นๆหน่อยนะครับกว่าจะแห้งก็หลายวัน แต่ปัญหาใหม่นะครับกำลังมีเกิดขึ้น นั่นก็คือเชื้อโควิดนะครับ ได้ทราบข่าวมาว่านะครับช่วงนี้เชื้อโควิดในเดือนกันยายนนะครับตามโรงพยาบาลก็มีคนไข้นะครับที่เป็นหวัดแล้วก็มีเชื้อโควิดค่อนข้างเยอะนะครับ ยังไงนะครับก็ควรที่จะต้องรักษาสุขภาพ พยายามใส่แมส ตลอดนะครับเปลี่ยนแมสเปลี่ยนหน้ากากทุกวันนะครับอันนี้ เราเตือนกันด้วยความหวังดี หลังจากเตือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับหวยลาววันที่30กันยายนครับ2567นะครับวันนี้ มีตัวไหนบ้างนะครับ13ครับ75ครับ84ครับ72ครับ ต่อมาครับ41ครับ47ครับ32ครับ92ครับ แถมให้อีก2ตัว นะครับแถมให้อีก2ตัว นั่นก็คือ20ครับ แล้วก็69ครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับหวยลาวในวันนี้ นะครับ30กันยายน2567ครับ